มิ้นท์ปใ<ไ>ตำรวจนะมิ้นช,ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรตำรวจนะครับนาลิสลานาริสลาพิมพันธ์ศรีใช่ไหมที่ที่ขอบัตรขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับที่เป็นเจ้านหน้าที่ตำร,รวจนะจากสืบสวนคนครบาลน,นะครับน้องมิ้นนาลิสลาเรามีหมายจับนะครับอันนี้เป็นหมายจับศาลจังหวัดพิจิตรที่114ทับ66ลงวันที่14พย66เนอะด้วยนางสาวนริศลาพิมพันธ์ศรีซึ่งต้องหาว่าความผิดฐานข้อโกงประชาชนนำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จโดดการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะภาพนี้ใช่ไหมเลขบัตรประชาชนตรงไหมถูกใช่ไหมครับใช่เราอ่ะเดี๋ยวแจ้งสิทธิ์ก่อนก็ตอนนี้คือถูกกับคุวนะนะน้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายแจ้งให้ญาติทราบนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษา,าพปยาบาในกรณีที่น้องบาดเจ็บหรือมีอาการเจ็บป่วยนะครับเดี๋ยวพี่ถามก่อนน้องน้องจําได้ไหมว่าน้องมีบัญชีธนาคารกี่บัญชีเราใช้เองกี่บัญชีแล้วก็เอาไปให้คนอื่นใช้บ้างไหมพี่ถามแค่นี้ก่อนนึกด,ดีก่อน,อนตอนนี้สามบัญชีค่ะ ชใช่เพราะว่ามีของที่ทํางานกรุงไทยแล้วก็ออมสินของลูกเคยเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ไหมเปิดบัญชีเปิดบัญชีใ,ชให้คนอื่นเอาไปใช้ไหมเคยมีไหมครับอ,อ๋อมีรุ่นน้องคนนึงค่ะเมื่อไหร่เอาไปทําอะไรตอนนั้นเขาได้บอกไหมเขาไม่ได้บอกค่ะแต่ว่ารอบเดียววันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับเมือ่อตน้นปีมั้งค่ะรอบเดียวพี่ถามก่อนรอบเดียวกกี่บัญชี แล้วเราได้ค่าตอบแทนจากการเปิดบัญชีให้เขาเป็นเงินสดหรือว่าได้ค่าตอบแทนเป็นอะไรเป็นเงินสดสามพัน์